เอาลูกนี้สุก
วิดีโอ
เอา เอ่อตอนนี้เรากำลังเก็บน้อยหน่านะฮะ เต็มต้นเลยว้ายแม่มันไงหลัง
เดี๋ยวล่วง
นาทีระทึกขวัญกำลังจะเกิดขึ้น
อย่าเพิ่งเกิดนะ
ต้องเก็บหมดนะเพราะว่าสุกหมดแล้ว มันแก่ฮะมันแก่ แล้วก็เอ่อน้องเพีย เพียกำลังรับประทาน โอ้โอ้โอ้อะ โอ้ ลูกใหญ่ๆก็มี ลูกสุกๆก็มี ลูกแก่ๆก็มี เก็บให้หมด ไหน โอ้เดี๋ยว เอารับหน่อย เอากระแป๋งขึ้นเอาอันนั้นไปเทไป เอาแป้งมา มันเยอะจัดแล้วจะกินหมดไหมเนี่ยเก็บหมดเนี่ย
ก็ไม่ต้องเก็บมาหมดก็ได้ก็เหลือไว้ให้มันสุกมั่ง
มันไม่มีใครขึ้น ไปลุกไปหน่อย
ไป
อ๋อลูกมาแล้วเลย รอกินนะคะใกล้จะสุกแล้ว โอ้พอ
อ๋อ
ทางนี้ดิมาทางนี้
มันบัง
สุกแล้วเดี๋ยวจะชิมให้ดู นี่ให้ดูเนื้อให้ดูเนื้อ นี่ ปอกเปลือกก่อน ลูกเล็กนะ อืม
Good light
ค่อยหวานเลย หวานมากอ่ะ อืม ถ่ายยังไงให้เตี้ย ถ่ายยังไงให้เตี้ยอ่ะ เอาเร็วๆ เวลเอาไม้มาให้แม่ดิ
ฮะ
เอาไม้มาให้แม่ดิเออจะเอาข้างบนนั่น
นั่นเนี่ย อีก อืม
เดี๋ยวนะ
อืม
รับลูกนี่นะ
เอ๊ หน้าแบบบวมตุยกระดุยลุยๆเลย
โอ้ย
ทำไมหน้าแบบนี้อะ
ไม่จับเก้าอี้
จับเก้าอี้ด้วย
จับดิแม่จะขึ้น
จับไงอ่ะจับไม่ได้
จับไว้นะ ขึ้นไปอีกข้างบน
โอ๊ย
เอ้า จับไว้นะจะยืนข้างบนแล้วนะ
อืม
อ๋ออันนี้